ให้อันเมติงเฮาแล้วโอ้ยมันนักย้อนเนาะ <laughs> ขี้ย้อน
ใคร
อยากเห็นน้องใหม่ส่งให้เมติงเนี่ย
ไม่เท่านะ ไม่เท่าหรือยัง
ฮะ
ไม่เท่าหรือยัง
อีแม่น่ะแล้ว เห็นน่ะนะเด้เพิ่นเห็นในคลิปนะ
อืม
ไรโอ้ยยาวยังโอ้ขออันนั้นเอาอัน
นี่เด้
อันนั้นสิพาเมื่อเมืองนอกขออันนี้
สบายดีพี่น้อง
ที่แห้ง
มาถ่ายคลิปกันเถอะ
สบายดีพี่น้อง ตำมัน มาตำปุ่นพี่น้องเอ้ย
เบิ่งก็เด้อแม่เด้อ
นางกิน
เอฟซีทางเมืองนอกนอกไม่เท่าอ่ะ
สบายดีป่ะลุง
หน่อไม้เพิ่นลายได้หน่อไม้อยู่น้องน่ะ โอ้ยมันนักขอมันนักเนาะ ใบอันนั้นมันเบาใบเอียงก่อน
ใบทะแยง
เออใบขะแยงน่ะมันเบา หน่อไม้น่ะมันนักเอาเมื่อบ่ได้ดอกโอ้ย ไปเสียดหน่อไม้ส่งให้มันจะกินได้โดนแล้ว
มาบัดไปหาบัดนี้ไปหามีแข้งมันบ่ได้เขาเจ้าว่ามันใบจิกแก่แล้วมัน
โอ้ยอันมันอึดเลยได้อยู่ตลาดก็บ่ได้มีเนาะ
มันเบิดยามมันสิมีเป็นยามเป็นส่วงนะ
ไปซื้อได้เทื่อ
อากยาว่ะ อดเอาปีหน้ายังกินฝากไปซะนี่ค่ะ
ไปซื้อได้เทื่อเดียวหนึงกับไก่เทื่ออยากก็ยังบ่มี เพชรอยู่บ่ว่ามักพริกอันนี้วะ
เฮ็ดอยู่ได้
เพชรอยู่บ่
อันตัวนี้มันบ่กรอบแต่มันเย็นเลยเอาออกปิ้งออกมาใหม่มันยังกรอบ
ทอดเอาเฮ้ย
เอาเลยเลย
ชิ้นแห้งหรือว่าอันนั้นแม่ ชิ้นแห้งบ่เออชิ้นแห้งมันกินได้อยู่ หนู
เอาเลยเลย
แม่ว่าบ่นี่จะไม่หีจังข้างใช่มันจังหมดหลอด
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเอาพริกขางเด้ ขางก็มันบ่ผ่าน
สบายดีป่ะลุง
ถ้าปากเวอร์หรอ
ใช่ไหมไม่หิบแม่
ในเทิงหัวนะ ไม่เห็น แต่พอจะไปไหนครับ โอ้ยมีดตัวนี้มันบ่เข้า
ขึ้นเขาอยู่แม่
เด้นะเฮ้ย บอกป้าลุงไหมเห็นยังเห็นยังกินน่ะ แม่เครื่องเห็นยังกินนะบอกป้าลุงไหม
แม่ซื้อปิ้งไก่ไก่ข้าไก่กับบ่มีเราอันนั้นเนาะ เขาเราปิดอันปีใหม่
มักเล่นอันนี้นะตั้มแซ่บได้
มันแซ่บมาเรียนฮอกมากตามมาเรียนหน่อย
อืม
แซ่บแซ่บมาเรียนหน่อย
เห็นยังกินให้เขา
อัน
เจ้าตำ
ข้าวปุ้นบอกเลยดิ
ตำกระปุ่นบ่ ตอนนี้บ่
ตำสั่วข้าวปุ้น
เพชรโพดกับบ่เอาใส่เมดเนาะเอาใส่อันนั้นเนาะเลยยุบเอาเฮาว่ะ
ถ้าอยู่ข้าวปุ้นมันคนสด ไปมือว่านนี่หิ้วข้าว
ไปใส่เออ
ไปทำบุญน่ะไปหอดบันโพดรถ ไปกินข้าวปุ้น
เขาไก่เนาะเพิ่นถ่ายเจ้า
จับสบายดีพี่น้อง
ว่านนี่นะ
ไปหอดบันโพดแล้วไปกินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นแล้วเจ็บท้องมันไปข่าวแต่ห้องน้ำ ไปทำอิฐไปข่าวห้องน้ำบ่เคยไปข่าวจักถั่วนอกไปอยู่บันโพดน่ะบ่เคยข่าวจักเทื่อ อ้าวบ่จักบ่เคยมาไปเห็นตู้บริจาค
ทางนี้เห็นยัง
สบายดีพี่น้อง
ไปเถื่อซองอยู่เทื่อ
ตัดตีนไก่
ครับกินไก่พี่น้องเอ้ยมีแนวเมนูเกิดได้เพื่อนแพี่น้องแรงพี่น้องเอ้ยปีใหม่เนาะกินหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยกินหยังเนาะบ่แม่นของมื้อเน่าเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> กินแนวแซ่บแนวนัวน้องแบงค์นี่ถาแหละคำข้างแหละมุงมาลิ้นใช้ฮะ
ไปแต่เมื่อวานนี่แหละ
ไปไปแต่ว่านนี่
สบายดีพี่น้อง
เออ
อะไรน้ำตาลยังอยู่แม่
จะไปลินใช้
น้ำตาลใช้ไหม
เอาไปเอาในในตู้นะ
มุงแล้วนะน้ำตาลไหม
ในตู้เถอะ
กินบ่แล้วได้นี่นะถ้ามึงน้ำตาลเพื่อน
ขอบริใช้ร้ายก็ใส่น้ำเดียว
แม่ก็ยังบ่แล้วบ่แล้วบ่มีกันคือพี่ซื้อ
มันแบบนัวๆเนี่ยค่ะบ่มีเป็นนัว
มันบ่นี่มันเป็นมันบ่นัวจังนัวแบบใด
นั่นแหละ
มันนัวบ่
กินได้ไหมแม่นะ
กินแล้วมันบ่นะ
มันบ่กรอบ
มันบ่แซ่บมันได้บ่ไปคั่วอีกบ่
ตัวขัวบ่กรอบ
คั่วอีกบ่
ทอดใส่น้ำมันกรอบๆเนาะอ่ะตัวแสบก็กินแล้วแหละ
อืมเฮ็ดอีกอ่ะ
บ่แซ่บเลยนี่
ว่าสุดท้ายนะแล้วอะไรให้เขาลูกเก็บตังค์ให้
ย่าว่าลงหนองลงนาจังหน่อยมันสิได้ขายได้จ้ะ
สิตามขับบุญมาเด้อมา
กินกันเด้อ
ขับบุญเด้อ
มาขอบ่งไปเฮ็ดจิ้มจุ่มให้มากินดีกว่า
เออเออไปเอารถ
เอาผักบุ้งก็มีบ่
เฮาลายบ่อึด
เนื้องวดแต่
เอาเอาอยู่บ่มากินกับ
เอาหั่นแหละ
ไปเกี่ยวกัน
เก็บกัน
เมื่อบ่ให้ยังบ่เฮ็ดยัง
ข้าวผักปิ้งไก่
ไก่ค่ะ
ตัดนี่
ที่เขาว่ามือเบิ่งก็เฮ็ดจิ้มจุ่มแบ่งไว้
เอามาลูกลูกจานมาลูกอ่ะพอที่ใส่อันนี้ให้
นี่
เออแล้วอ่ะขอก่อนนะ
แนมหากล่องกล่องอยู่ใช่แนมหาขางนี่ก็บ่เห็นขางนี่ก็บ่เห็นอ้าวอยู่หลังก็บ่เห็น
ขอที่กินน้ำหมูหน่อย
พ่อลูกพ่อนี่
ว้าหอมกุยกุยบาดนะจะได้แต่บ่มีอันปิ้งไก่
แซ่บลูกโอ้แซ่บ
แซ่บอีหลีบาด
แซ่บเลยนะเออสองไหลเลยพี่น้อง
ว้าจะเป็นว่าแซ่บอันนี้ก็ว้าแซ่บแซ่บติ๊ก
เคยอยู่ปะลูกเคยอยู่เพื่อนเพื่อนแบบนี้เคยอยู่ปะบ่เคย
ไอ้สินอนชื่อ
บ่เห็นปู่บ่นอนอยู่
โอ๊ยนอนนอนได้นอนอยู่นะ
ตัวนี้บอก
อืม
บอกเลยว่าเลียมือ
ปานันหมูเท้า อืมอันนี้ก็แซ่บอยู่เนาะลูก ไม่ใช่มันหยาบหรอ
อีแมวค่ะ
บอกลูก
แม่
งา
มันมันหมดลูก มันเป้ง
เขาเมนได้ไหม ขอยังมากินอยู่นะ
ลอย อืม นั่งเห็ดเห็ดเห็ดทรายเลยพี่น้องเอ้ย กระหล่ำเลย กินกับกินได้ก็มีอยู่
เขาบ่งอีเมลไปเอาดิ เขาอยากเขาบ่ง
แต่สลัด
สลัดก็มีมั้นะ
จะซื้อมาน่ะ
เออ เอื้อยมึงเห็นกูไปซื้อเลย กูจักนึก
อีเมลซื้อยังไงบูฮูเลย ถ้าว่าใส่กะทิจะกองแจ๊กดิบูฮู เขาทำอีเมล
ฉันอยากให้แซ่บนัวน่ะท้อง
อันน้ำเสือน้ำเสือมันได้ค่ะ
มันจังมัน ตัวนี้แบบนี้มันบ่อยากมันปานใดแบบเพื่อน
โอ้ยอันว่าจะเอาแบบกล้องนะเข้าพอระบมันเท่าแบบนี้ ผู้ซื้อนะ
บ่ มันกว่าอี
เออ บอกตอนแรกว่าจะเอาแบบนั้นแล้วโอ้ยแบบนี้มันเหรอ
เอาลองมาเห็ดแล้ว
อืมเออ
โอ้เป็นสบาย มาคนเดียวเนาะ มันมีมาแล้วสอเนาะลูก
บอกแล้วว่าต้องเอามาสนิท หลายคนแต่มันมุดมัด
ลงไปโดลงไหม โอ้ผมโยกขึ้นมา
เดียว ขึ้นมา
จะมาเบิ่งแต่ซีเฮ้ย
โดลงเด้อโดเด้อ
พี่หยามันจะเก็บผักมาเลย ใส่ผักมาเลยพี่น้องเอ้ย
มา
ได้ลูก อันกระโต๊ะทางล่างแม่ล่างมาเลย
นี่
เด้นะคันสิค่ะ
อืม
แป้งกับไก่ไปต่อพูดมัน
แม่ นี่จะไปใช้
ย่างไปอัน อันประตูหัวก่อน ปีกตัวย่างไก่เอาไปต่อที่ มันบินได้
ข่อยข่อยเนาะบ่พออันนี้บ่ให้อีแม่ซิม มันสมโพด
มีเราบ่ซีมเนาะ
มาซิมนะจ๊ะนะ
เขากินน้ำหูหมอยนั่งแม่
แม่กินอยู่ตามกับปุ่น
อืม
แล้วอยากตามกับปุ่นแต่เฮิงเลย
เอาทำกระปุ่นแต่
เอามาซีมซะแม่มากินซะ
แม่ยังมาซิมเนาะ
เอาทีอันนั้นให้ท่านไปขวานี่ให้
เฮาหลงบ่ฮู้เลยครับ บ่สมบ่รู้ว่า
พ่อเลย
ตั้งติดเตาตรงนี้ ต้มมันนี่ชิพ่อใส่
กระตะตะกระต้มกระเต้าใหม่อี
มาซิมเนาะ เอาว่าพอ
ป้าคือสิเผ็ดแท้
บ่เผ็ดพอดีมาจำกับอันนี้เฮาเป็นไง
จ้างแม่
อืมเฮาก็ว่าจางมันสิบ่นะบ่เลยน้ำมันอยู่ลุ่มพุ่นใส่อีกบ่
ชิมน้ำมันนั่นแหละมัน
ใส่เนาะ พอบ่
เดี๋ยวคือบ่ต้มหม้ออันนั้นแม่หม้อสูง
จ้างไปเอามาใส่
หม้อสูงน่ะ
เออ
ใส่อยู่บางน้ำน่ะพอเลยเนาะ
พ่อแหลมน้ำนะมีน้ำจาน น้ำปลาดิ
ปลาเขาใส่เลย ใส่อีกบ่
ใส่อีกก็ได้ นะ ได้มาหูอีกก็มีนะคะหัวใส่อยุ
พ่อเนี่ยมัน
เรียบร้อย จานใหญ่ใช่ปะ จานก็ได้จานเขียวบ่
กระตกไหมแม่
มันไปอนามัย
บ่นะเอาเลยมา มาเอา เอาใส่จานเทใส่จานให้เนาะ
แล้วแต่ก็ได้ก็ได้ เอาละพี่น้องเด้อ โอ้ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หน้าไว้จางไว้หนึ่งก็เลยใส่ปลาแดกย่านย่านย่านเค็ม เผื่อไว้